สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family นะครับผมวันนี้นะครับพี่เอฟก็จะมี วิธีการนะครับจับไก่หนุ่มน้อยนะครับขึ้นมา เริ่มเลี้ยงเริ่มดูแลเนี่ยเราจะเอาช่วงเวลาไหนนะครับที่เขาจะต้องออกกำลังกาย หนักๆได้นะครับผมก็จะมีขั้นตอนง่ายๆแบบนี้นะครับผม คือไก่หนุ่มเนี่ย นะครับไก่หนุ่มน้อยเนี่ยนะหรือไก่ตะกอนเนี่ยที่เรารู้จักกันเนี่ย ก็จะอยู่ในประมาณนะครับแล้วแต่สถานที่นะครับแล้วแต่ความสมบูรณ์ ของแต่ละคนที่เลี้ยงนะครับผมก็จะเริ่มจับไก่หนุ่มๆพวกนี้ขึ้นมาดูแลได้เนี่ยก็ตั้งแต่6เดือนนะครับ6เดือน7เดือน นะครับ8เดือนทำไมพี่เอฟถึงบอกว่าจะจับไก่หนุ่มพวกนี้ตั้งแต่อายุยังไม่มากเท่าไหร่นักนะครับผมเพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดเราปล่อยอยู่ฝูงใหญ่เนี่ยเป็นฝูงที่อยู่รวมกันระหว่างทั้งไก่หนุ่มและไก่สาวนะครับผม ก็จะมีตัวที่จะแสดงการเป็นจ่าฝูงขึ้นมานะครับ พอถ้าเกิดเขาแสดงอาการเป็นจ่าฝูงขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีตัวรองใช่ไหมก็จะมีตัวรองลงไปนะครับผมก็จะมีรองลงไปเรื่อยๆนะครับตามลำดับชั้นของเขาที่เขาจะแบ่งกันตั้งแต่ตอนเป็นไก่ 3-4 เดือนนะครับผมที่เขาเรียกว่าหย่าแม่ใช่ไหม คราวนี้นะครับถ้าเกิดตัวจ่าฝูงเนี่ย เขาเดินไปไกลๆแล้วก็ไอตัวรองเนี่ย ไล่ทับตัวเมียหรือว่ากำลัง featuring กันแบบเข้าด้ายเข้าเข็มแล้วตัวจ่าฝูงวิ่งมาเจอเนี่ย ใช่ไหมบางทีเขาก็เตะซับไปข้างหลังบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดความสมบูรณ์พันธุ์มันถึงที่ที่แบบว่า หน้ามืดตามัวเนี่ยมันก็จะเกิดการ สู้กันแบบไม่ยอมจ่าฝูงนะครับผมแล้วถ้าเกิดอยู่ที่กว้างหรืออยู่ในที่ลับตาเนี่ย เราก็จะเกิดการสูญเสียไก่นะครับผมแทนที่เราจะมีรายได้เพิ่มนะครับก็จะเสียรายได้ตรงนั้นไปนะครับผมนี่คือเหตุผลนะครับ ซึ่งมีหลายๆคนที่ไม่เข้าใจแล้วบอกว่าทำไมรีบจับมาครอบสุ่มจังไก่ยังเล็กอยู่อะไรอยู่คือ เราป้องกันการสูญเสียนะครับผมจับมาขังสุ่มครอบสุ่มไว้เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ไก่เสียหายอะไรนะครับเพราะว่าไก่ 6-7 เดือนเนี่ยเขาก็ เริ่มโตเต็มวัยเขาแล้วนะครับในระดับหนึ่งเนาะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันว่า จะทำยังไง นะครับผมมาเข้าเรื่องก่อน อันดับแรกเลยนะครับไก่ชุดเดียวกันเนี่ยตัวผู้ตัวกับตัวเมียเนี่ยเขาจะมีคู่เกิดกัน เพราะว่าแม่ไก่โดยธรรมชาติเนี่ยเขาจะไก่ไข่ประมาณ ไข่วันไข่หนึ่งไข่ทุกวันนะวันละฟองบางตัวก็จะไข่วันเว้นวันนะครับผมแล้วคราวนี้ มันก็จะมีเขาจะเรียกว่าคู่เกิดนะครับผมเคยได้ยินคำว่าคู่เกิดบ่อยๆใช่ไหม ไก่ตัวนี้เก่งไปดูคู่เกิดมาไว้ทำแม่พันธุ์สิอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ นั่นลักษณะง่ายๆนะครับที่จะดูคู่เกิดก็คือ ลักษณะโดยรวมแล้วนะครับของตัวผู้เนี่ยนะฮะตัวเมียเขาจะคล้ายคลึงกับตัวผู้ตัวนั้นค่อนข้างมากที่สุดนะครับผม รูปทรงลักษณะหน้าตานะครับดูผ่านๆแล้วจะดูแบบว่า พิจารณาดีๆหรือว่าดูผ่านๆเนี่ยจะเห็นเลยว่า ไก่คู่นี้มันจะเหมือนกัน ถ้าในฝูงมี3คู่เนี่ย มันจะเป็นเหมือนคู่คู่คู่กันไปครับบางตัวจะเตี้ยล่ำก็จะมีตัวเมียเตี้ยล่ำเหมือนกันอย่างนี้บางตัวสูงโปร่งก็จะมีตัวเมียสูงโปร่งเหมือนกันอย่างนี้นะครับเขาจะเป็นคู่คู่กันไปโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับผม อ่ะคราวนี้ นะครับพอเราจับไก่หนุ่มมาขังสุ่มแล้วจะทำยังไงต่อ นะฮะเราก็จัดแจงทำการถ่ายพยาธิตามสเต็ปในการดูแลไก่นะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมเราก็เอามาขังออกกำลังกายเบาๆตาม ที่เราเห็นสมควรนะครับออกกำลังกาย การออกกำลังกายกายภาพภายนอกนะครับผม คือออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อความแข็งแรงของข้อต่อและเส้นเอ็นนะครับผม เหมือนเราออกกำลังกายเล่นฟิตเนสหรือออกกำลังกายด้วยการวิ่งนะครับเราก็เอาไก่หนุ่มตัวนั้นมาออกกำลังกายแบบนั้นนะครับผม อย่าเพิ่งเข้าคู่ปั้มกันประมาณนี้ ก็ออกกำลังกายตาม step ที่เราทำไป นะครับแล้วก็ดูตัวเมีย คู่เกิดหรือในกลุ่มในชุดของเขาอะตัวเมียคอกเดียวกับเขาเอาอย่างนี้ดีกว่า ตัวเมียคอกเดียวกับเขาเริ่มไข่หรือยัง นะครับ ถ้าเกิดเราดูแล้วเขาเริ่มไข่แล้วนะครับผมไก่หนุ่มตัวนั้นเราก็เลี้ยงออกกำลังกายตามปกติไปเรื่อยๆนะครับผมพอไก่ ตัวเมียในฝูงเขาเริ่มเข้าฟัก คราวนี้พอเริ่มเข้าฟักเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มเปลี่ยนการออกกำลังกายให้หนักขึ้นอีกนิดนึงใช่ไหม พอไก่สาวคอกเขาฟังดีๆนะครับไก่สาวคอกเขาฟักแล้วนะครับลูกไก่ออกมาแล้วนะครับ ฟักจนลูกออกแล้วนะครับไก่หนุ่มตัวนั้นที่เราเริ่มเลี้ยงมาตั้งแต่ จับมาเนี่ย ก็พร้อมแล้ว พร้อมที่จะออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงนะครับหรือการเข้าคู่ได้แล้วนะครับผมคราวนี้เราก็เริ่มเข้าคู่นะครับผม ไล่นวมไปนะครับผมไล่นวมไปนะครับ ให้เห็นพอสมควรอะไรประมาณนี้นะครับครั้งแรกก็5นาที นะครับหยุดไปสักอาทิตย์2อาทิตย์ครั้งที่2ก็สัก10นาทีนะครับแล้วก็หยุดอีก2อาทิตย์ครั้งที่3ก็ไล่อันได้แล้วอย่างนี้นะครับผมคือ สรุปนะครับไก่หนุ่มเราจับมาเลยตั้งแต่เขาเริ่มเห่าไม่ต้องสนใจขนสุดไม่สุดไม่รู้เอาเริ่มเห่าเริ่มไล่ทับแม่ไก่เราได้เนี่ยเราต้องรีบจับมาแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเขาเริ่มทับแม่ไก่เนี่ยไก่เรานะครับอาจจะเสียได้เพราะว่า จะเสียคือไม่ใช่ว่าเสียหายอะไรนะครับคือรุ่นลูกที่เขาไอตัวนี้มันวิ่งมาทับแม่ไก่เนี่ยแทนที่พ่อไก่จะได้ทับพ่อไก่ก็จะไม่ทันไก่หนุ่มไงไก่หนุ่มมันวิ่งมาฟึบขึ้นปุ๊บแล้วก็ลงใช่ไหมพ่อไก่นี่มันต้องแบบว่าลำไปลำมาลำจนพักหนึ่งกว่าจะอืดอาดขึ้นเหยียบหลังตัวเมียได้เนี่ยไก่หนุ่มมันวิ่งมาชิววิ่งมาแล้วผ่านไปเสร็จไปแล้วประมาณนี้นะครับผม นั่นแหละพอเขาเริ่มไล่ทับตัวเมียเราจับมาขังเลย พอเราเริ่มจับมาขังเสร็จปุ๊บรอเริ่มออกกำลังกายไปเรื่อยนะครับผมรอจน ไก่คอกเขาเนี่ยตัวเมียคอกเขาเนี่ย ฟักไข่ก่อนไข่แล้วก็ฟักไข่แล้วก็ลูกไก่ออกนั่นแหละไก่หนุ่มตัวนั้นพร้อมนะครับ พร้อมที่จะ เข้าคู่ซ้อมนะไม่ให้เข้าคู่ผสมพันธุ์เข้าคู่ซ้อมนวมได้แล้วนะครับโอเคคลิปนี้ก็ออกมา ไล่เรียงลำดับให้ฟังนะครับผมและคลิปต่อไปนะครับพี่เอฟจะมานำเสนอเรื่องการ เช็ดน้ำ ดูแลขนแล้วก็ ไล่ไลตามขนไก่หนุ่มครั้งแรกนะครับผมจะมีไลมี ตัว ปรสิตที่ปรสิตภายนอกนะไม่ใช่ภายในที่เกาะกัดกินเลือดสร้างความรำคาญให้ไก่หน้าซีดหน้าเซียวหน้าผอมอะไรประมาณนี้นะครับ ค่อยมาติดตามกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้พี่เอฟขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบาย